ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลนะครับ ใน ช่วงเช้ามืดเนาะของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ วันนี้ก็ลุงตั่น มาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการ วิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับ ซึ่งก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ คลิปที่สามที่สี่แล้วเนาะงวดที่ผ่านมาเนี่ย สูตรที่ลุงให้ไปเนาะก็หลัก หน่วยเนาะหลักหน่วยเนี่ยมาล่างนะครับแล้วก็เลขเด่นเนี่ยก็มาตัวหนึ่งเนาะก็ถือว่าสูตรยังเดินนะครับ เพียงแต่ว่า หลักสิบเนาะหลักสิบก็อาจจะพลาดไปนิดนึงเนาะท่านที่ นำไป ลุ้นตัวเดียวเนาะนำไปวิ่งหรือนำไปรูดเนี่ยก็อาจจะโชคดีกันไปนะครับ ก็ถือว่าสูตรยังเดินต่อได้นะครับ ส่วน งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเนาะ ก็ลุงก็ยังเอาการวิเคราะห์ในลักษณะนี้มาวิเคราะห์ให้ ได้รับชมเหมือนเดิมเนาะ ส่วนลักษณะของการวิเคราะห์จะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับ ซึ่ง การ วิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP งวดนี้เนาะลุงตั่นก็ ยังเอากลุ่มตัวเลขเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์มา ทำการวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมเหมือน สองสามงวดที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่า งวดที่ผ่านมาเนาะ ชุดสองตัว ที่ลุงวางให้อาจจะหลุดไปนะครับแต่ว่า กลุ่มตัวเลขนะครับโดยเฉพาะเลขเด่นเนี่ยนะครับ ยังมีตัวเลขที่เดินอยู่แถวหนึ่งเนาะก็คือหลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าสูตรยังใช้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะหลุดไปสักงวดเนาะ งวดต่อไปก็น่าจะกลับมาเนาะ มาดู ผลลัพธ์เนาะผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์งวดที่ผ่านมากันก่อนเนาะ ผลนะครับ ผล งวด วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะ VIP สามตัวบนก็คือ อ่าสี่ สามหกเนาะ อ่าส่วน สองตัวล่างก็คือสามแปดนะครับ อ่าสามแปดเนาะอ่าซึ่งก็ เป็นตัวเลขที่ มีใน งวดที่ผ่านมาเนาะก็คือเข้าเข้าตำแหน่งหลักหน่วย นะทันทีนำไปวิ่ง อ่าหรือไปรูดก็อาจจะโชคดีกันไปนะครับ การวิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์ ผลลัพธ์เนาะ งวดนี้นะครับลุงตั่นให้ ถือว่าตัวเด่นเนาะให้ตรงกลางก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งเนาะ ตัวข้างบนก็คือ ข้างบนนี่เป็น เป็นศูนย์เนาะ อ่าเป็นศูนย์แล้วก็ อ่าตัวนี้เป็นสี่นะครับ อ่า เยื้องฝั่งนี้นะครับอ่า ศูนย์ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นเป็นเก้าเนาะฝั่งนี้สี่สี่แล้วก็ต้องเป็นห้านะครับ ส่วนฝั่งนี้เนาะ ก็ต้องเป็นหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ อ่าฝั่งนี้เป็นสามเนาะ อ่า ลักษณะผลลัพธ์ในตารางงวดนี้จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ถือว่า ไม่เหมือนกัน งวดที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกันเนาะ ทีนี้ก็มาวาง มาวางเด่นนะครับ งวดนี้ก็ลุงก็จะให้เด่นอยู่ที่หนึ่งเนาะ ให้หนึ่ง สาม อ่าแล้วก็สี่นะครับ อ่าทีนี้ก็ลองมาดู อ่าชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวก็จะมี อ่า สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง อ่าแล้วก็ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งเนาะ อ่านี่ก็เป็น ตัวเลขเนาะที่ได้จากการ วิเคราะห์ จากผลลัพธ์ในตารางนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ รอบนี้ก็ถือว่า กลับเข้ามา สู่ภาวะปกติเนาะ ก็คือ หมายความว่านะครับ ลุงทำคลิปการวิเคราะห์สูตรในลักษณะนี้เนาะ สอง สองคลิปแรกเนาะ สองคลิปแรกมีลักษณะของผลลัพธ์ ก็มีความแตกต่างกันเนาะ พอมางวดที่สาม ผลลัพธ์แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองเนี่ย ปรากฏว่าเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ พอ หวยพอหวยออกเนาะ พอหวยออกเนี่ยปรากฏว่า มีตัวเลขเข้าอยู่ หลักเดียวเนาะ อาจจะเป็นเพราะ ตัวเลขเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เท่าที่สังเกตมาเนาะพอมางวดนี้ก็ถือว่า เข้าสู่ภาวะปกติเนาะก็คือ ต่างกันนะครับตัวเลขทั้งสองแถวไม่เหมือนกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ